สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถบ้านแท้นะคะ เป็นรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ ราคาหายากเลยทีเดียวค่ะทุกท่านแค่หลักหมื่นเท่านั้นก็สามารถครอบครองได้ อย่าเพิ่งตกใจหนีกันนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา ราคาเงินสดนะคะ 89,000 บาทค่ะ คุ้มมากๆใช่ไหมคะ Mitsubishi Triton รถกระบะแคปปี 06 ค่ะ เครื่องเดิมดีเซล เกียร์ธรรมดา สมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาขับได้ แอร์เย็น เพลงเพราะภายในสะอาด เลขไมล์240,000 โลค่ะ สีสันก็ไม่น่าเกลียด ช่วงล่างก็ยังดี ทรงสวยดูดีมีเสน่ห์น่าใช้เลยทีเดียวนะคะ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ รถพร้อมใช้งานสามารถขับทางไกลได้นะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ เอกสารมีครบ ราคานี้สภาพนี้เรียกว่าคุ้มเลยทีเดียวนะคะ สนใจไปดูรถตัวจริงกันก่อนค่ะ รถอยู่แถวลำลูกกาคลอง7 สามารถโทรคุยสอบถามและนัดหมายเข้าดูรถนัดล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายสำหรับท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ